เรื่อง ชันตุสูตร คนมันจะชั่ว อย่างไรก็ต้องชั่ว แม้อยู่ใกล้กับพระพุทธเจ้า ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า ก็เป็นคนชั่วอยู่นั่นเอง สมัยหนึ่ง ภิกษุเป็นจำนวนมาก อยู่ในกุฎีที่ตั้งอยู่ในป่า ข้างภูเขาหิมพานต์ แคว้นโกศล เป็นผู้ฟุ้งซ่าน เย่อหยิ่ง โลเล ปากกล้า พูดพร่ำเพรื่อ มีสติฟั่นเฟือน ไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตกวัดแกว่ง ไม่สำรวม ประพฤติเยี่ยงคฤหัสถ์ วันหนึ่ง เป็นวันอุโบสถ สิบห้าค่ำ ชันตุเทพบุตร เข้าไปหาภิกษุเหล่านั้นถึงที่อยู่ ครั้นแล้ว ได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า ในกาลก่อน ภิกษุผู้เป็นสาวกของพระโคดม เป็นอยู่เรียบง่าย ไม่มักมากการแสวงหาบิณฑบาต ไม่มักมากที่นอนที่นั่ง ท่านรู้ว่าสิ่งทั้งปวงในโลกเป็นของไม่เที่ยง จึงกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ คือพ้นจากทุกข์ได้ ส่วนท่านเหล่านี้ ทำตนให้เป็นคนเลี้ยงยาก กินกินแล้วก็นอน เหมือนคนที่โกงชาวบ้าน หมกมุ่นอยู่ในเรือนของคนอื่น ข้าพเจ้าขอทำอัญชลีต่อท่าน ขอพูดกับท่านบางพวกในที่นี้ว่า พวกท่านถูกเขาทอดทิ้ง หมดที่พึ่ง เป็นเหมือนเปรต ที่ข้าพเจ้ากล่าวนี้ หมายเอาบุคคลจำพวกที่ประมาทอยู่ ส่วนท่านพวกใดไม่ประมาทอยู่ ข้าพเจ้าขอนมัสการ ท่านเหล่านั้น